แล้วก็ต่อเนื่องกันเลยกับอนุวัตจัดให้นะคะส่งท้ายหยุดยาวรอบนี้คุณหนุ่มจะพาไปเปิดแหล่งท่องเที่ยวอันซีนที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ฮะ ครับเขาบอกว่าใครที่เคยติดใจความงามของสายหมอกเหนืออ่างเก็บน้ำปางอุ๋งตอนนี้ไม่ต้องไปไกลถึงแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับ
ค่ะไปที่นี่ก็ได้ชมเหมือนกันนะคะเดี๋ยวไปดูธรรมชาติสวยๆกันเลยนะคะที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์กับคุณหนุ่มค่ะ
อนุวัตจัดให้วันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสอันซีนอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์เพิ่งจะเปิดให้เข้าสัมผัสและน้อยคนนักที่จะได้เข้าไปครับ
ปกติ park ranger เราจะปกป้องทรัพยากรอยู่แล้วนะครับ แต่นี่ก็ ในเมื่อลาดตระเวนไปก็อาจจะมีกลุ่ม กลุ่มประมาณนี้ สิบสองถึงสิบห้า คนเข้าไปทัศนศึกษา Adventure Nature on Day
จุดหมายของเรานะครับคือท้ายเขื่อนจุฬาภรณ์ระยะทางจากที่ทำการประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต้องใช้รถขับเคลื่อนสี่ล้อหรือว่ารถโฟร์วีลเข้าไปเท่านั้น มีเจ้าหน้าที่นำทางนะครับเข้าไปทางซัมบอนภูกลุ่มข้าวผ่านป่าสนสามใบซึ่งถือเป็นแปลงที่ใหญ่ที่สุด จากป่าสนเราเริ่มเข้าป่าทึบ บางครั้งคุณผู้ชมโชคดีอาจจะได้เห็นสัตว์นานาชนิดครับ นั่งรถเข้ามาไม่นานไก่ป่าเจ้าถิ่นเริ่มออกมาทักทาย ตามด้วยไก่ฟ้าที่เวลานี้ขอประลองกำลังโชว์หน้าจอช่องเจ็ดสี เรารอให้พวกมันประลองกำลังจนเสร็จนะครับแล้วก็ขับตามพวกมันมาอีกไม่นานในที่สุดเราก็ถึงจุดหมายท้ายเขื่อนจุฬาภรณ์อันซีนอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวอยู่ในเขตตำบลทุ่งลุยลายอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิครับ บรรยากาศเย็นสบายแบบนี้อดนึกถึงปางอุ๋งที่จังหวัดเชียงใหม่ไม่ได้ พวกผมไม่รอช้านะครับรีบจัดแจงสัมภาระเพราะว่าคืนนี้เราจะนอนดูพระจันทร์ริมน้ำท่ามกลางสายหมอกและบรรยากาศสุดโรแมนติก จุดนี้เป็นจุดที่ลำธารสายหลักสามสายของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวไหลมารวมตัวกันนะครับ
ก็จะมีพรมน้ำดำนะครับพรมน้ำใสนะครับพรมดินทรายนะครับ
คือเป็นลำ
คือชื่อลำน้ำมันจะไหลลงมารวมกันครับผม
อ๋อมารวมกัน ที่นี่ยังสมบูรณ์มากสังเกตจากการกางเต็นท์ของพวกเราอยู่ในสายตาของผู้ยิ่งใหญ่แห่งพงไพรใช่แล้วครับมันคือช้างเพศผู้กินหญ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามห่างไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้น พระอาทิตย์เริ่มอัสดงแล้วเจ้าหน้าที่บอกนะครับว่าต้องรีบอาบน้ำเพราะว่าอากาศจะหนาว เป็นครั้งแรกที่ผมอาบน้ำโดยมีช้างแอบดูอยู่ใกล้ๆเจ้าหน้าที่อีกชุดก็เตรียมอาหารดงข้าวไม่นานก็ได้ข้าวสวยน่าทานทีเดียวครับ ดินเนอร์ท่ามกลางแสงจันทร์มื้อนี้พี่ๆต้อนรับผมด้วยต้มยำปลากระป๋องมะเขือยาวชุบไข่และน้ำพริกรสเด็ดเพราะว่าคืนนี้เรามีกิจกรรมพิเศษนั่นก็คือการส่องสัตว์ ขับรถออกมาไม่นานเราเจอนกขี้เสากำลังนอนอยู่แต่พอกวาดแสงไฟไปใกล้ๆสัตว์ชนิดหนึ่งกลับวิ่งหลบแสงไฟด้วยความตกใจ เรารอจนมันแน่ใจว่าปลอดภัยก็เลยเผยโฉมออกมา มันคืออีเห็นครับกำลังหาอาหารกิน เมื่อมันอิ่มก็ปีนขึ้นมานอนบนต้นไม้ให้เราถ่ายรูปอย่างสง่างาม ปกติการส่องสัตว์เวลากลางคืนนะครับจะพบสัตว์จำนวนมากที่ออกมากินโป่ง กล้อง camera trap ที่ติดไว้สามารถบันทึกภาพมีช้างกวางหรือแม้แต่กระทิงรวมทั้งสัตว์มากมาย ท่ามกลางแสงจันทร์ที่สวยงามคืนนี้เจ้าหน้าที่นอนผูกเปลรอบนอกเพื่อความปลอดภัย รอให้พวกผมตื่นเช้ามาสัมผัส unseen ของน้ำหนาวครับ ห้านาฬิกาเศษเสียงสัตว์ต่างๆปลุกพวกผมให้ตื่นขึ้น เงาสะท้อนในน้ำทำให้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นสองดวงนะครับท่ามกลางสายหมอกที่ไหลเอื่อยนี่ขนาดเริ่มเข้าหน้าฝนหมอกยังเยอะขนาดนี้แล้วหน้าหนาวจะสวยขนาดไหนครับ
ทุกทุกฤดูกาลครับสามารถที่จะ มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ได้ แต่ว่าความแตกต่างของแต่ละฤดูกาลก็จะมีความแตกต่างในในตัวของเขาเองนะครับ
Unseen อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวสัมผัสได้ตลอดปีแต่อนุวัตจัดให้ไม่ได้มาแค่สัมผัส unseen เท่านั้นนะครับ เราจะมาตามหากล้วยไม้ดินเอื้องบุษราคำบางช่อในสูงถึงสองเมตรหกสิบเซนติเมตร ตามต่อพรุ่งนี้ครับอนุวัตจัดให้จะเจอดอกนี้หรือเปล่า
ทิ้งท้ายไว้ต้องดูพรุ่งนี้ต่อนะครับ